ผักเยอะแยะเลย
Wat is die?
สลัดเด้อค่ะลูกสลัดเด้อฮะสลัดเด้อหนูชอบกินผักไหมฮะอืมนี่นะคะ ตรงนี้เป็นแผนผังค่ะเกะที่ทางไปเก็บเชอรี
Wow, yeah.
่ What what is that
Blue.
ดอกไม้ โอ้โห ชอบ ไปเราไปเก็บไอ้ลูกเชอรี่กันลูกค่ะ
Yeah.
ไป ไปต่อ ไร่ตรงนี้สวนใหญ่มากนะคะ ตรงนี้มีหลายอย่างมาก มีหลายอย่างมากมีนี่แก๊กมาดู อันนี้ลูกเอ่อบลูเบอร์บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แต่มันยังกินไม่ได้ค่ะลูก
Nee, mag ik jullie afdrukken?
ยังยังไม่ได้ยังเก็บยังเก็บไม่ได้เห็นไหมลูกมันยังแข็งอยู่นะคะ ตรงนี้
Sis,
ดูสวนมันตรงนี้นะคะ นี่ เยอะเลยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
Iemand die open is,
ไหน
die
เฮ้ยหนอนมันกินลูกลูกอย่าไปจับนะลูก
is er een wesp eet.
นี่ worm eten แอปเปิ้ลเหรอ
Ja, dat is Apple.
ไหนเก็บได้ยังดูซิดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
Oh ja.
โอ้ยแอปเปิ้ลเต็มไปหมดเลยนะคะสวนแอปเปิ้ลอืมเอมลี่อย่าเพิ่งเด็ดนะลูกอย่าเพิ่งเด็ดโอ้นี่ว่าดูลูกใหญ่มากนี่นะคะ ลูกแอปเปิ้ลสดๆเลยแอปเปิ้ลมันยังไม่สุกเลยลูกมันยังเก็บไม่ได้เลยแม้ว่าเรามาเร็วเกินไปค่ะฮะนี่ฮัลโหลเอมลี่เตรียมตัวไปเก็บลูกเชอรี่หรือยังฟินไปไปเร็วๆเดินไป Under the salt นะคะอ๋อเราเจอลูก
Dat is niet hard.
ไหนไหนดูสิอุ้ยอันนี้ลูกที่กินไม่ได้เป็นไรมันไม่มีอะไรหรอกลูกอันนี้ไม่ได้นะพวงใหญ่เบลอแต่กินดิ
อืม
อืมเป็นไงรสชาติอร่อยไหนบอกสิอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเราแซ่บบอ
ลงโอ
แซ่บจ้า <laughs> เห็นไหมเห็นหมอมาไหม
Ja.
อืมโอ้โหดูลูกใหญ่มากเลยดูลูกใหญ่มากเลยค่ะดูดูแม่เก็บดูดูนะคะ โอ้
Jij weet bij mij.
โอ้มามาได้เยอะเลยอ่ะฮะพอแล้วนะเอมลี่ไม่ต้องเก็บแล้วนะคะพอแล้วนะ
ขนม
พอแล้วนะ
นี่
นะโอ้ดูดูต้นนี้ต้นนี้ลูกใหญ่อะค่ะเดี๋ยวมาม่าเก็บต้นนี้แล้วก็พอแล้วเราก็ต้นนี้เสร็จแล้วเราก็กลับกันเนาะ
นี่
โอเคเราได้เชอร์รี่แล้วนะคะนี่ไงลูกใหญ่มากป๊าป๊ากับน้องฟินหาย ไปเราเดินกลับบ้านเราเดินกลับดีกว่าค่ะลูกไป ป๊าป๊าหานี่เราได้มานะคะดูทุกคน เดี๋ยวเหยียบไปลูกเชอร์รี่แม่ไปมาดูต้นนี้ค่ะเอมมี่มาดู ดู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 นี่นี่เอานี่พวกนี้พวกนี้เอมมี่แกะ นี่ลูกนี้เราก็กินได้นะคะแม่ปุ๊กไม่ทราบเหมือนกันว่ามันลูกอะไรนะจำ ชื่อไม่ได้
Mama is draven. Mama is draven.
อืมได้ชื่อซูดอ่ะ ไม่ใช่ดราฟเฟิร์นค่ะลูกมันเป็นลูกเอ่ออะไรแม่จำไม่ได้อะแต่ว่าพวงเห็นไหมคะอืม บอกเลยนะจะจำชื่อไม่ได้จริงๆลูกไอเนี้ย อืมแต่ว่าทานได้นะคะ ชิมดูเอมิลี่ชิมดู ชิมดูแกะชิมดู มานี่แม่ก็ยังกินได้นี่เบชซูดเดี๋ยวแม่ชิมให้ดู เดี๋ยวแม่ชิมให้ดู อืมเอาเอามือไปล้วงทำไม <laughs> ล้วงก้นทำไม ฟินฟินฮัลโหล สนุกไหมฮัลโหล อืม เอาแบ่งกันเล่นหน่อย เอาถ้าไม่แบ่งกันเล่นกลับบ้านนะกลับบ้านอ่าแบ่งกันเล่น เอาแล้วเอ็มไม่ได้ไปเก็บปักมาแล้วแล้ว อ่ะฟินแล้วแล้วแล้ว อ่าตรงนี้มีตรงนี้มี ไอของเล่นนะคะให้เด็กเล่นด้วย อืม ให้นั่งรอป๊าป๊ากับมาม่าเก็บ ผลไม้นะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้อันนี้ลูกพรามเอ็มลี่เอาไว้ตรงนี้นะลูกอย่าจับนะ อันนี้นะถ้าสมมุติว่าใครแพ้ท้องทานได้นะคะไปจิ้มพริกเกลืออร่อยมาก ลูกนี้ลูกพราม เอาดีไหมอ่ะซื้อดีไหมอ่ะอืมซื้อดีไหม เยอะไปหมดเลยนะคะดู ต้น ต้นมันในสวนตรงนี้ดงค่ะดงลูกพรามพราม ภาษาไทยไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไรนะคะนี่ลูกมันยังไม่สุกเต็มที่ค่ะ ลูกยังไม่สุกเต็มที่เลยคล้ายๆลูกพุทรานะ ปุ๊กว่าคล้ายๆลูก ปุ๊กว่าคล้าย ปุ๊กว่าคล้ายๆลูกพุทรานะดูสิ อืม ตรงนี้เป็นป้ายราคานะคะนี่เกสเซนกิโลกรัมละ เอ่อเอ่อเชอรี่กิโลกรัมละหก หกยูโรอุ้ยถูกมากเลยหกยูโรตกสองร้อยกว่าบาทเนาะสองร้อย นะราคาตรงนี้ราคามีหมดเลยเห็นไหมคะ จ่ายตังค์จ่ายตังค์กันแล้วแล้วตรงนั้นเป็นที่จ่ายตังค์นะคะตรงนั้นเป็นที่จ่ายตังค์น้องบิน น้องบินครับ มาจ่ายตังค์กันเสร็จแล้วนะครับเฮ้ยเขิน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 เย้ ข้างในมีตรงนี้ด้วยนะคะข้างในเป็นร้านค้าค่ะ อ่าใช่ค่ะ ฟิน ไปกลับบ้านก้มนะคะ ทั้งหมดนี่นะ ทั้งหมดนี่นะคะ สิบยูโร เอ้โห ได้เยอะมากเลยนะคะ
ยังมีหน้าบูแต่บ่ได้เล่นนะ ไม่เอาพอแล้วครับ ไม่มีนูบแล้วครับ กลับแล้วนะครับ คนเยอะมากเลยเห็นไหมนะคะ